เด็กเต้นบนหัวเรือที่กำลังดังอยู่ขณะนี้เป็นใคร กับท่าเต้นสุดไวรัล หรือฝรั่งเรียกว่า aurafarming เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าของท่าเต้นนี้เป็นใคร เด็กเต้นบนหัวเรือหรือเทศกาลปาคูจารูทำคนดังทั่วโลกถึงได้เต้นตามกัน ขนาดนักแข่ง MotoGP อ่ะยังเต้นตามอ่ะมาร์คมาเควสอ่ะ เจ้าของท่าเต้นนะครับก็คือน้องดีกาอายุ 11 ขวบเป็นชาวอินโดนีเซีย ระหว่างการแข่งขันนะครับน้องก็ได้ขึ้นไปเต้นบนหัวเรือนะครับโคตรเท่เลย อันนี้นะครับก็จะเป็นเทศกาลปาคูจารูนะครับที่หมู่เกาะลิยาประเทศอินโดนีเซียแถวๆตะวันตกของเขานะครับ คือท่าเต้นเนี้ยครับมันมีคลิปมาตั้งแต่ปี 2023 แต่ว่าคลิปมันกลับมาเป็นไวรัลในปี 2025 หรือเอาง่ายๆประมาณ 2-3 อาทิตย์นี้ก็จะเห็นคลิปคนเต้นท่า aurafarming กันเยอะมากๆ คือท่าเต้นของน้องดีกานะครับก็จะเป็นท่าที่ยืนทรงตัวอยู่บนหัวเรือ ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง อันนี้นะครับบวกกับชุดที่น้องใส่แล้วก็แว่นตานะครับ มันทำให้น้องดูเป็นเอกลักษณ์ ประกอบกับเพลงฮิปฮอป Young Black and Rich ของศิลปินชาวอเมริกันนะครับ ชื่อ Mary Mike เอาง่ายๆว่าเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงที่โด่งดังขึ้นมาก็เพราะน้องนะครับ แล้วก็ท่าเต้นของน้องก็โด่งดังขึ้นมา ดังขนาดไหนครับ ดังขนาดมาร์คมาเควสนะครับ เอามาเต้นตามตอนได้แชมป์ MotoGP ที่ประเทศเยอรมนีเลย แล้วก็เซเลบทั่วโลก คนดังทั่วโลกตอนนี้ก็แห่ทำคลิปให้มันเป็นไวรัลกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับท่าเต้นนี้นะครับเขาเรียกว่า aurafarming ว่าแล้วผมก็อยากเต้นเหมือนกันนะครับท่า aurafarming ไหนไปลองเต้นกันดู